สวัสดีค่ะ วันนี้MAMEAWก็จะมาแนะนำตัวนี้นะคะ ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าเอ่ย พอดีเพิ่งฟื้นจากอาการป่วยเมื่อเช้าก็เลยมาอัดคลิปซะเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเนาะ ก็ตัวนี้ค่ะ ก็คือสบู่ พิงค์นะคะ Pink Soft นะคะ ของ Angel นะคะ ก็เป็นสบู่ที่ขายดีนะตอนนี้มากๆเลย ก็คือที่MAMEAWขายออกไป ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อกันเป็นโปรโมชั่นนะคะ ก็คือโปรโมชั่น 6 ก้อน 3 ก้อนนะคะ เพราะราคาปกตินะคะ สบู่ตัวนี้ขนาด 170 กรัมนะคะ ราคา 290 บาทค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นสบู่กรดผลไม้นะคะ ผสมกรด AHA นะคะ ช่วยปรับสภาพผิวนะคะ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ พร้อมกับลดเลือนฝ้ากระอีกด้วยนะคะ สำหรับใช้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช้คุ้มมากแล้วก็ใช้ได้นาน คือเป็นเวลานานนั่นเองนะคะ อย่างที่ใครที่เคยซื้อไปใช้ก็จะรู้ว่ากลิ่นหอมมากเลย แล้วก็ผิวก็จะรู้สึกว่าขาวขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นวิธีที่จะให้แนะนำเลยก็คือMAMEAWจะแนะนำว่าให้ฟอกทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีอะค่ะ 3 นาที 4 นาทีก็คือเราฟอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง 3 นาที แล้วก็ล้างออกนะคะ จะรู้สึกเลยว่ามันช่วยผลัดเซลล์ผิวเนาะ ผิวจะค่อยๆขาวขึ้น แต่การบำรุงผิวสำหรับคนที่อยากผิวขาวขึ้นนะคะ อย่างเช่นคนที่เป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้วผิวคล้ำนะคะ มันก็อาจจะยากกว่าคนที่ผิวขาวอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่ใช่แค่สบู่ก็ต้องใช้โลชั่นด้วย ใช้กันแดดที่สำคัญก็คือกันแดดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาบอกว่าราคาเนี่ยค่ะ คุ้มมากเลย ราคาปกตินะคะ หน้ากล่องเดี๋ยวMAMEAWเอากล่องให้ดู ราคาปกติหน้ากล่องอยู่ที่ 290 บาทนะคะ ส่วนMAMEAWจัดโปรโมชั่นก้อนหนึ่ง100 บาทนะคะ เป็นราคาส่งราคาเดียวกันกับเจ้าของแบรนด์เลยนะคะ เพราะว่าMAMEAWเป็นตัวแทนอยู่เนาะ ก็ราคาส่ง 1 ก้อน 100 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่สั่ง 1 ก้อนจะต้องเสียค่าจัดส่งเพิ่มนะคะ ก็คือ EMS 50 บาท ถ้าลงทะเบียน 30 บาทนะคะ ส่วนสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ก็คืออยากจะให้ซื้อโปรโมชั่นดีกว่า เพราะว่ามันใช้คุ้มกว่าใช้ได้นานกว่า แล้วราคามันก็คุ้มกว่านะ ราคา 3 ก้อนนะคะ 250 บาท ฟรีค่าจัดส่ง EMS ให้นะคะ 6 ก้อนเลย มี 3 ก้อนแล้วก็ 6 ก้อนนะคะ ราคาก็พอๆกันนั่นแหละค่ะ ราคาโปรโมชั่นเนาะ 3 ก้อน 250 บาท ฟรีค่าจัดส่ง EMS ให้นะคะ ทั่วประเทศไทยเลย แล้วก็ 6 ก้อน ราคา 500 บาทเท่านั้นเองนะคะ จะบอกว่าคุ้มจริงๆเนาะ 500 บาท ฟรีค่าจัดส่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่ชื่นชอบมันนะคะ ก็คือคนที่แบบซื้อไปใช้แล้วเห็นผลนะจะสั่งกันเยอะมากเลย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวสิ้นเดือนก็มีนัดรับกันอีกนะคะ โอเคเนาะ MAMEAWก็จะมาแนะนำตัวนี้ที่ทำโปรโมชั่นอยู่นั่นเองนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อกับMAMEAWได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย